เมื่อคืนเขาฝัน
ว่า
เขาฝันว่าเธอนอนกับผู้ชาย เขาต้องงอนไหม
ก็แค่ความฝันจะไปคิดอะไรมากเรื่องจริงก็อยู่กับเธอ
เขาต้องงอนไหม
ต้องมันเป็นความฝัน อย่าไร้สาระ อย่าเอาความฝันมาเป็นความจริง
เขาสามารถงอนได้ไหม
ไม่ได้
นิดนึงนะ
มันเป็นความฝัน
นิดนึงก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ มันคือความฝัน
เขาฝันว่าเธอนอนกับผู้ชายเลยนะ
มันคือความฝันไง ความฝันอย่าเอามาไร้สาระไทเกอร์
ทำไมทีเธอฝันแล้วทำไมเธองอน
อันนั้นเรื่องของกู
อ๋อ
ของมึงของกูนี่เหมือนจริงไง
จริงก็งอนได้
ใช่มึงไม่เกี่ยว
เหมือนจริงนะ
มึงไม่เกี่ยว
เขาเป็นอะไรก็ไม่สามารถงอนได้เลย
ใช่ อย่าไร้สาระ คนไร้สาระนั่นแหละที่เราไปคิด
<laughs> เหมือนด่าตัวเอง
กูรู้สึกด่าตัวเองไงไม่รู้ กูไร้สาระว่ากูไร้สาระ
ว่ามึงแล้วแต่ละ
กูไม่ไร้สาระแต่มันคือเรื่องจริงที่มันเอาไปเก็บไปฝัน แปลว่ามันต้องมีมูลมันถึงจะเอาไปฝันได้อยู่เฉยๆไปไป
ความเท่าเทียมอยู่ตรงไหนวะ
ไม่มี
สรุปเขางอนไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ เป็นเรื่องอะไรที่จะต้องงอนไทเกอร์
เขา
อย่ามาไร้สาระ
แต่เขาฝันว่าเธอนอนกับผู้ชายเลยนะ
แล้วยังไง มันคือความฝัน กูทำหรือชีวิตจริงกูทำหรือหรือหรือ
เธอให้ความเท่าเทียมกับเขาหน่อยดิ
ไม่มีความเท่าเทียมสำหรับเราสองคน ความเท่าเทียมคืออะไรรู้ไหม คือกูยิ้มยิ้ม
คือ เขาของอนนิดนึงได้ไหม
จะงอนนี่อะไรมาไร้สาระที่กูยังไม่งอนเลย
โอ้โห
เอาเวลาเนี่ยไปทำนู่นทำนี่ดีกว่าไหมวันวันๆหนึ่งเอามานั่งงอนนั่งทะเลาะกันเพื่ออะไร
ก็อยากพูดกับเธอเหมือนกันแบบนี้
ไม่ต้องพูด